ฮัลโหล ฮัลโหล ขอกราบสวัสดีทุกคนที่เข้ามาติดตามและรับชมกันด้วยนะครับ ก็อยู่กับผมนะ Tiger TV ก็วันนี้นะอยู่กับเกม The Hunter นะ ซึ่งเป็นเกมที่เออมันแจกฟรีใน Epic นะ ผมก็เลยไปกดรับมาแล้วก็โหลดมาเล่นดูว่าเออดูแล้วมันสนุกดี ซึ่งเป็นเกมแนวเออล่าสัตว์ไงอืมล่ากวาง ล่าหมี ล่าเสือ ล่าสิงโตประมาณเนี้ยอืมก็สนุกดีนะ ตอนนี้คือมันก็แจกฟรีอยู่ถ้าเกิดใครสนใจก็ลองโหลดเล่นกันดูได้ เฮ้ย
Gentle now.
กวางนี่หว่า
Take a deep breath to steady your aim.
ยิง ไม่ตายเหรอ
It's bleeding, so that's a hit.
ไม่
Follow the blood trail to find it. Shouldn't have gone far.
ไม่ตายได้ไงเมื่อกี้โดนนะ เออ ซึ่งเป็นเกมที่ผมแจกฟรีแล้วผมลอง ตอนแรกผมก็ลองเล่นอยู่แล้วครั้งหนึ่งก็เออ ดูแล้วมันสนุกดีก็เลยมาอัดคลิปดีกว่า ซึ่งมันก็ค่อนข้างจะเล่นยากระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ต้องใช้ความอดทนในการค้นหาสัตว์ด้วย แล้วก็มีระบบแกะรอย กวางวิ่งไปทางนี้ดีกว่า การระบบแกะรอยตามรอยตีนไปเรื่อยๆ นี่ไง ปุ๊บเป็นนายพราน นายพรานไทเกอร์มาแล้วจ้า ต้องล่าเนื้อกวางให้ได้เลย ซึ่งเกมนี้ก็ค่อนข้างที่จะสเปคในระดับหนึ่งเหมือนกันนะ ตอนแรกผมก็ปรับภาพสูงแล้วเออแบบ มันก็สวยจริงแหละ แต่มันก็กินสเปคมากเลย แล้วที่ผมว่าอัดคลิปด้วยว่ากลัวมันจะกระตุกเลยแบบปรับแล้วมันต่ำลงมาหน่อย นี่อยู่ประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ของเกมนะ ไปไหนแล้ววะ ร่องรอยหายไปแล้ว เฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนได้ไง มันจะโดนนะ ไม่น่าพลาดระดับนี้ อืม โอเค เราต้องขึ้นไป ข้างบนจะมีหอให้เราส่งสัตว์ด้วย ซึ่งเกมนี้มันจะให้ปืนเรามาสามกระบอกนะ คือมีปืนพก เป็นแบบลูกโม่หกนัด แล้วก็ซองคู่หนึ่งกระบอก แล้วก็ อ่า ปืนสไนหนึ่งกระบอก ซึ่งไม่รู้นายพรานมัน พกมาได้ไง
Getting your feet moving, I see. Just remember to take a breather before shooting anything.
เฮ้ย เสียงเท้ากวางนี่หว่า ซึ่งเราต้องคอยฟังเสียงรองเท้าด้วย เราต้องเดินให้เงียบๆเข้าไว้ ไง ใกล้มาก โอ้พลาด เฮ้ย เฮ้ย ตายได้ไง เฮ้ย ไม่ตายได้ไงวะเมื่อกี้ เฮ้ย เมื่อกี้ไม่โดนเหรอ ไปไม่ได้เมื่อกี้ มันโดนนะ ไปไหนแล้ววะ อุ๊ย นั่นไง เสียงกวาง อุ๊ย นี่ไงร่องรอยเมื่อกี้ นี่ วิ่งไปทางนี้แน่เลย เมื่อกี้ไม่โดนได้ไงวะ โดนนะ ร่องรอยไปทางนี้ เราจะแกะรอยมันไป อ๋อ นี่คือมูลขี้กวางสินะ ไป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  มาแล้วจ้า จะจะล่าแกเจ้ากวางน้อย เฮ้ย หมีเหรอ มันตีนหมีดีกว่า เอาหมีดีกว่า หมีไปทางไหนไอ้หมี โอเค หมีไปทางนี้ ตอนเจอหมีต้องลูกซองอัดชินะ สไนเปอร์เอาไม่ลง ไหน ตีนหมี โอเค นี่เรากำลังแกะรอยตามหมีไป ทางนี้เหรอ อ๋อ นั่นไง แกะรอยไปเรื่อยๆ เกมนี้มีการตายได้ด้วยนะ เพราะมันมี มีการบอกเลือด การเต้นของหัวใจ ไหนว่าหมี ต้องรอหมีหายไปไหนแล้วอ่ะ อ๋อนี่ไงร่องรอย หมีไปทางนี้ เมื่อกี้อะไรวะ ขึ้นมาแล้วกดอะไร ไหนเจ้าหมี เจ้าแกอยู่ไหน โอ้โห ไก่นะเนี่ย เจอจะอัดซองคู่นี้ให้ตัวเดียวไปดู ฮึบฮึบ ออกมาตุ้งกว้างแล้ว ไหนว่าหมี ยังไม่เจอหมีเลย นี่คืออะไร อุ้ยนี่ไง ได้ยินเสียงแล้ว เชี่ย เสียงหมี หมีจ๋ามาแล้วจ้า ว่าโดนหมีตะกบชิบหายเลย สองนัดจะเอาอยู่ไหมเนี่ยหมีตัวหนึ่ง นี่ไง ต้องทอยเท้า ทางนี้สินะ นี่ อันนี้คือขี้ อุ๊ยเชี่ย ตกใจหมด โอเค เดี๋ยวเราไกล โอ้นี่กวาง มีเสียงกวางด้วย แต่เป้าหมายเราคือหมีสินะ อันนี้คือ นี่ไง อุ้มเท้าหมี เราออกมาล่าหมี นี่คืออะไร อ๋อ หมีทำเอาไว้สินะ ไปทางนี้เหรอ หมีมีกี่ตัววะแน่วะแน่วะเนี่ย อ๋อ ทางนี้ อุ้ย กวาง ระดับนี้ นั่นไง เฮ้ย ไม่ตายได้ไง มันล้มแต่มันไม่ตายอ่ะ ถ้ามันล้มแล้วมันไม่ตายเหรอ นัดเดียวคือไม่ตายใช่ไหมเนี่ย เดี๋ยวล่าหมีกันต่อ หมีไปทางนี้นี่หว่า นั่นไง เจอแล้ว หมีฉันมาล่าแกแล้ว ไปไหนแล้ววะ หมีจ๋าหมี เกียร์วิ่งไปทางนี้นี่หว่า เสียงกวาง ขึ้นไปทางนี้ได้เลย เฮ้ย รอยเท้ากวาง รองเท้าหมีไปไหนแล้วอ่ะ พี่หมีไปไหนแล้วพี่หมี อ๋อหมีไปทางนี้
Keep track of where the wind is blowing. Animals will pick up your scent easily if they're downwind from you.
พี่หมีวิ่งไวจังเลยวะ เหนื่อยแล้วนะ นายมีรถได้วิ่งให้ให้ให้ไล่จับหมีนะเนี่ย ขี้หมี โอ้หมีมันเคลื่อนที่ไวจังวะ หมีจ้าหมี นี่ทางนี้ ไม่มีก็ที่โคตรไวเลยวะเนี่ย ตามจนเหนื่อยแล้วยังไม่ทันอีกเหรอ หมีวิ่งเร็วกว่านั้นเลยเหรอเนี่ย ทางนี้ทางนี้ วิ่งลงวิ่งลงเนิน เฮ้ย แม่น้ำ กวาง เท้ากวาง ไม่เอาจะเท้าหมี แต่ล่าหมี นี่ไงหมี ปึ๊บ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  ไปไหนแล้วว่าหมีเนี่ย นี่รอยเท้า ไหนวะรอยเท้า เท้ากวาง เท้าหมี อยู่แถวนี้ไหม ใช่แถวนี้นี่ โอ้ยเหนื่อยแล้ว ไปไหนถึงมาถึงไหนของมันวะเนี่ย นะไอ้หมีตัวนี้ วันนี้อีกแล้วเหรอ เดี๋ยวขึ้นเดี๋ยวลง เหนื่อยแล้วนะ ดูแผนที่ที่วิ่งไกลแค่ไหนแล้ว โอ้โห แค่ลากไปตัวเดียววิ่งมาไกลขนาดนี้เลยเหรอวะ ร่องรอยหมีหายไปไหนแล้วอ๋อนี่ไง จะได้ยิงหมีไหมเนี่ยวันเนี้ย เสียงกวางร้อง เฮ้ย นั่นไง ตามมาทันแล้วเจ้าหมี ตามแกมาทันแล้ว วิ่งไวจังวะ เฮ้ย ต้องใกล้กว่านี้ ลูกซองระดับนี้ยิงไม่แม่นแน่นอน นั่นแหละ ช้าๆหน่อย ช้าๆหน่อย ไปไหนแล้ววะ เฮ้ย กระโดด กระโดดไว้ไว้ อืม ช่วยไม่ได้ เฮ้ย ตายไหมวะ ตายไหม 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 ไม่น่าตายนะเดียว เออ ไม่ตาย ยังไม่โดนด้วย เหนื่อยแล้วนะ เออ มีเต็นท์ให้พักด้วย อ๋อ โอ้ย ที่บวกหนึ่ง บวกหนึ่งร้อย รองเท้าอะไร โอ้ โอเค เราวิ่งตามตั้งนาน สุดท้ายยิงไม่โดน เออ หม้ออะไรเนี่ย ไปเอาเนื้อหมูมาต้มแล้วกัน โอ้ เหนื่อยแล้วอ่ะ อืม ตามไม่ทัน เจ็บใจนัก สาววิ่งตามมาเป็นกิโลกิโล ก็ สำหรับคลิปนี้ก็จบไว้เพียงเท่านี้ก่อนดีกว่านะ เข้ามาต่อกัน อี พี สองแล้วกัน เดี๋ยวจะมาออกล่าหมีต่อ ซึ่ง อุตส่าห์วิ่งตามเป็นกิโล สุดท้ายก็วิ่งทันแต่ว่ายิงไม่โดนนะ มันวิ่งไวมาก มันต้องไปหาที่ซุ่มดักรอ โอเค เดี๋ยวพอเริ่มรู้แล้ว เดี๋ยว อี พี สอง เราจะไม่วิ่งตาม เราจะหาที่ดักรอ มันต้องมีโผล่สักตัวแล้วยิงได้มั่ง ตอนแรกมียิงกวางโดนตัวหนึ่งนะ มันล้มแล้วแต่มันไม่ตายอ่ะ เออ มันไม่ตายวะ ยิงโดนแล้วล้มแล้วด้วย อืม ก็ เออ ใครดูคลิปนี้แล้วชอบอย่าลืมฝาก กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ไว้ใจผมด้วยนะ อืม ซึ่งอ่ะ เกมนี้ก็เป็นเกม The Hunter นะ ซึ่งเป็นเกมแนวนายพรานล่าสัตว์นะ เออ ใครอยากลองเล่นก็ไปโหลดมาได้ที่ Epic นะ ตอนนี้มันแจกฟรีนะ แต่ว่าไม่แน่ใจว่ามันหมดเขตวันไหนไง อืม ก็ไปลองโหลดมาได้ ถ้าเกิดมันยังแจกฟรีนะ ถ้าเกิดใครอยากเล่นก็ มันไม่ฟรีแล้วก็ต้องยอมเสียตังค์ซื้อประมาณร้อยสองร้อยนะจะถ้าจะไม่ผิดนะอืมซึ่งเกมก็ เอาออกมาดีนะ ซึ่งกราฟิกก็กินสเปคเครื่องประมาณหนึ่งนะ นี่ผมก็ปรับมากลางๆนะไม่ได้สูงมากนะ ก็ยังสวยอยู่นะ ต้นไม้ใบหญ้าเยอะมาก โอเคก็ คลิปนี้ก็ตัวลาไปก่อนบ๊ายบายเจอเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับ เจอรอบหน้าจะยิงให้เลยกวางเอ้ย